ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับวันนี้เราเอาบรรยากาศงานบุญศาสตร์เดือน10ในหลายๆที่หลายๆวัดมาให้ได้ชมกันอย่างเต็มที่นะครับเผื่อว่าใครที่ไม่ได้กลับบ้านไปทำบุญได้ดูได้เห็นบรรยากาศที่บ้านของตัวเองที่สุดของที่สุดในวันนี้ต้องที่วัดนี้เลยครับวัดท่าข่อยตำบลปาดังเบซาร์อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเพราะว่ามีการจัดการแข่งขันชิงเปรตในน้ำครับชิงเงินรางวัล 10,000 บาทเป็นการปีนเสาน้ำมันและก็ปักเอาไว้กลางน้ำความสูงประมาณ6 เมตรนะครับแล้วก็เป็นวัดเดียวในจังหวัดสงขลาที่จัดการแข่งขันปีนเสาเปรตกลางน้ำแบบนี้ครับมีทีมชิงเปรตครับเข้าร่วมแข่งขัน2ทีมคือทีมควนดินเหนียวทีมนี้นี่แชมป์เก่านะครับและก็ทีมบางควายทีมละ9คนครับใช้กติกาปีนเสาเปรตครั้งละ15นาทีจำนวน5ครั้งทีมไหนสามารถปีนขึ้นไปเอาธงบนยอดเสาเปรตได้ก็จะเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศการแข่งขันกันยาวๆไปเลยครับแล้วก็มาดูว่าทีมไหนจะชนะ
ทีนี้คุณก็เป็นนักการนะครับ ลอยหรือไม่นะครับตามกติกานะครับ ตามกติกานะครับเงินรางวัลตอนนี้นะครับเงินรางวัล อยู่ที่ทีมนะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ทีมจะตกลงจะได้ตอนนี้เวลาเดินไปเรื่อยนะครับ เวลาการเดินลงมาแล้วนะครับ เวลาเอาคนเด็กก็ขึ้นไปแล้วนะคนเด็กสามความคือกับคนเด็กสาม คนเด็กสามความคือนะครับทีม เอาเวลาเดินไปเรื่อยนะครับตอนนี้คนเด็กสามขึ้นไปแล้วโอ้ ลงไปแล้วเรานะครับ กติกานะครับนะไม่เกิน9คนนะครับนะจะคนได้ไม่เกิน9คนครับนะ เอานะครับ ตามขึ้นไปแล้วนะครับนะคนที่ตามขึ้นไปแล้วนะได้ถึงเท่าแล้วตอนนี้ได้ถึงเท่าแล้ว แก่ถึงแล้วคนเดซี่ขึ้นไปแล้วครับคนเดซี่ ว่าปลือครับว่าปลือ เอาเล่นไปแล้วคนเดซี่ขึ้นไปถึงเอาไหมคนไม่ขึ้น เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนครับเปลี่ยนคนเอา ว่าปลือครับว่าปลือ เอาเลื่อนเสร็จแล้วลาวนะครับ
แก่ไม่เร็วจ้ะพี่แก่ไม่เร็วแก่ก็เร็วห้าไปยิงยาวไปเลยนะครับมีลุ้นแล้วครับมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้วขึ้นไปถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วได้เรื่องจริง
ครับ ลงเลย เราจับเวลาเลยนะครับนะทำเวลาเลยนะครับนะ15 นาทีนะครับพอ15 นาทีผู้ใหญ่บ้านจะยกมือเดี๋ยวนะครับนะผมจะ ในเมื่อทางขึ้นไม่ได้ที่นะครับนะเราก็ให้ทางลงมานะครับนะลงมา 8คนนี้8มือนะครับ ตอนนี้ทีมนักกีฬาพร้อมแล้วนะครับนะ ตอนนี้2 4 6 7 7คนนะครับนะทีมนี้7คนนะครับนะ ผู้ใหญ่บ้านจับเวลาเลยนะครับนะบอกถึงขอบเวลาเดี๋ยว นักกีฬาก็เริ่มเดินซ้ายนะครับนะเริ่มเดินซ้ายที่จะลารางวัลกันนะครับเอาตอนนี้คนที่สองก็เริ่มขึ้นคนที่สองไปแล้วนะครับคนที่สองว่าปลือกับคนที่สองเริ่มขึ้นไปแล้วนะครับคนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะครับ คือได้เวลาเอาคนที่สองขึ้นไปแล้วนะคนที่สามว่าปลือกับคนที่สาม คนที่สามว่าปลือนะครับนะทีมนี้นะครับตามกติกานะครับนะเราให้ทีมละ9คนนะครับไม่เกิน9คน นะครับนะ ถามจะลงกี่คนก็ได้นะครับนะแต่ไม่เกิน9คนนะครับ ตอนนี้การตบเตะลมกันสักนิดนะครับนะคนก็เริ่มมาแล้วนะครับ ว่าปลือครับว่าปลือคนเดียวสองคนเดียวสามว่าปลือครับ เวลาครับ ลงสู่สนามเลยครับลงเลยครับลงเลยลงเลย ทีมบางป้ายว่าปลือครับทีมบางป้ายว่าปลือครับ ทอดเสื้อเลยครับทอดเสื้อเลย ตอนนี้คนที่สองขึ้นไปแล้วครับคนที่สามกำลังขึ้นไปนะคนที่สามว่าปลือครับ ตอนนี้คนที่สามกำลังขึ้นไปแล้วนะครับนะ กำลังขึ้นอยู่นะครับเอาเลยเราคนที่สามว่าปลือ โอ้ เล่นเลยเรา ปลือครับว่าปลือว่าปลือทีมตัวทีมเนี้ยว่าปลือครับ ทีมบางควายเตรียมตัวเลยนะครับนะเตรียมตัวพร้อมนะครับนะ แต่ฟ้าลืมมาเอา คนที่สามขึ้นได้แล้วนะครับนะคนที่สี่ว่าปลือครับคนที่สี่ว่าปลือ คนที่สี่ว่าปลือครับตอนนี้คนที่สามขึ้นไปแล้วนะครับนะ ดูที่ก็ตะโกนเรานะครับนะที่ไปรวมกับรวมที่เป็นอะไรนะครับนะ ดูที่เรานะครับนะว่าจะมาเป็นนะครับหรือจะมาถือนะครับนะ อ้าวตอนนี้นะครับที่มาไปนะครับลงไปที่ตัวหลวง เอา ลุกไปแล้วนะครับนะ ที่คนไปอยู่นะครับนะที่คนไปอยู่ นะครับ
เอาโกวันโกวันไอ้แข้งโกวันไอ้แข้งใหญ่ล้นอ่ะแม่เอ้ยยิดเดียว ขึ้นไหมขึ้น นี่พี่เลี้ยงว่าเป็นฐานร่องคนให้ขึ้นไปร่องคน ลังพลัดกันเรียกว่า เซ็ตแน่ทีนี้เซ็ตแน่ ลูกบ่าวคิดว่าเล่นอยู่ข้างบนหรือเปล่า คิดว่าเล่นอยู่ข้างบนขึ้นเอาเล่นนี้ วัยรุ่นบางควายลุยเหนียวมาเลยล่ะ ได้ไหมเชียร์นิดเดียวเลยนี่ เอาคนที่รามขึ้นแล้วคนที่รามขึ้นแล้ว เชียร์เชียร์เชียร์เอาเชียร์เชียร์แกทิ้งเลยแกทิ้งแล้วเอาเชียร์เลยเชียร์เลยเชียร์เลยวันนั้นแล้วมันต้องวันนั้นแล้วนะแกทิ้งแล้วอัน แกแล้ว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  แกแล้วเห็นมาเห็นมาเห็นมาไอ้แข็งไอ้แข็งโกไว้โกไว้โกไว้ไอ้ยา เชียร์ที่ไหนเลยครับ ลงเลยลงเลยให้เนี่ยโอ้ลงเลยครับ
ออกไปเลยครับ
ไม่ยอมพี่กับหน้าก็เป็นกติกาไหมครับ นะครับหน้าไอ้ก็ได้มีรุ่นอยู่มั่งครับนี่ไม่มีรุ่นเลยครับ ได้จะไม่ เอาเลยครับเพื่อนกติกาไหมครับนะ กติกามืดลงให้ได้เลยครับ
สุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่มีทีมไหนปีนเสาเปรตไปเก็บธงบนยอดเสาได้แม้จะใช้ความพยายามกว่า 2 ชั่วโมงจนต้องยุติการแข่งขันและก็มอบเงินปลอบใจให้กับทั้ง2ทีมทีมละ 1,000 บาทนี่คือการแข่งขันชิงเปรตในน้ำที่วัดท่าข่อยตำบลปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาแห่งแรกและก็แห่งเดียวของสงขลาที่ทีมงานตัวพ่อเอามาให้ได้ดูให้ได้ยิ้มกันในวันชิงเปรตครับ